เด็ดอีกแล้ว แคปชั่นเบลล่า ผู้จัดดังยังต้องคอมเมนต์ แคปชั่นเบลล่า ผู้จัดดังยังเมนแคปชั่นเด็ดและพีคอีกแล้วสำหรับเบลล่าราณี กับโพสต์ล่าสุดของเธอทางอินสตาแกรม แอท เบลล่าแคมเปญที่โปรโมทวันสตรีสากล โดยเบลล่าโพสต์ภาพตัวเองและเขียนแคปชั่นว่า I always believe in myself empowerment and it's what drives me forward. International Women's Day. เบลเชื่อมั่นในพลังในตัวเองและพลังนี่แหละ ที่จะทำให้เราก้าวไปข้างหน้าเสมอ ขอเป็นพลังเล็กๆให้ผู้หญิงทุกคนนะคะ วันสตรีสากล ซึ่งโดนอกโดนใจจนแฟนๆ เพียบในขณะที่สองผู้จัดละครอย่างนกจริยาและแม่หนูสวงสุดาชนลำพีก็เข้ามาส่งคอมเมนต์ให้กำลังใจเบลล่าเช่นกัน นกจริยาเมนว่ารักนะคะลูกสาว strong ของพี่ แม่หนูสวงสุดาชนลำพีเมนว่าภูมิใจในตัวลูกนะคะที่ก้าวผ่านทุกอย่างด้วยความเชื่อมั่นในตัวเองค่ะ แอท เบลล่าแคมเปญ